ไหนเราบอกว่าเคารพพระพุทธเจ้ามีไหมล่ะไหนบอกว่าเป็นพระเป็นสมณะเป็นพระไหมล่ะ ความเคารพพระพุทธเจ้าไม่มีจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง เพียงเคารพพระพุทธเจ้ากิเลสก็ถูกเผาเป็นบางส่วน นั่นแหละคือพระแท้สมบูรณ์บริบูรณ์ ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าคือพระวินัย เราเห็นจารย์เบียร์นี่ปกป้องพระวินัยเราก็เลยชอบสาธุการเชียร์อยู่ตลอดแต่เราไม่พูด เราพูดเราก็พูดไปเปยเพราะเป็นพระมันพูดไม่ได้ตรงเพราะช่วงนั้นก็เรื่องก็ยังแรงอยู่ตอนนี้มันสงบแล้ว ดีกันแล้ว จารย์เบียร์นี่ก็ยังไปกราบขอขมาครูบาอาจารย์ ท่านยังลงได้ เห็นไหมล่ะ แม้แต่นี่ถ้าจะพูดถึงว่า ไปหาเรื่องจนถึงนู่นอะไรล่ะ ไอ้ คุณเลวัตนั่นน่ะที่เป็นตำรวจนั่นน่ะ นั่นเลวัตก็ด่าที่ด่าพระแบบนี้ที่ว่าไอ้โลนไอ้อะไรเวลาเรื่องสงบท่านก็ขอขมาขอโทษ เห็นไหมล่ะอุบาสกที่อุบาสกเขาพระไหมล่ะแต่พระเรานี่น่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ดูมันน่าเกลียดถ้าเป็นเรานี่ถ้าได้นิสัยเรานี่ถ้าได้เกลียดเรานี่มันเข้ากระดูกดำนะพูดให้ฟังตรงๆนะ จะให้เราลงนี่เราลงที่ธรรมที่เป็นไหนเราไม่ได้ลงที่ยศถาบรรดาศักดิ์นะ เราก็เลยชอบจานเบียร์เพราะว่าชนเหล็กเลย เอาใจช่วยเชียร์ มาตลอดเพียงได้ยินลูกเขาเปิดในรถเพียงวันเดียวแค่นั้นแหละ นอกนั้นเราก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะเราไม่ได้ฟังธรรมแบบนั้นนะ พูดง่ายๆว่า หลวงปู่ฟังธรรมเฉพาะตัวเอง คือเข้าใจอย่าง พอทำนั้นมันถึงขั้นระดับที่ต้องโค่นกันไปแล้ว เมื่อมันโค่นกันไปแล้ว จำเป็นด้วยหรือ ที่จะต้องฟังธรรม ธรรมะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในกายนี้ในสังขารนี้ก็เป็นธรรมอยู่ตลอดเวลา นั่นเรื่องของเรื่องนั้น แต่ธรรมที่เรายอมหมอบที่สุด เราเห็นแต่พระรูปเดียวเท่านั้นคือหลวงตาบัว เราดีได้เพราะหลวงตาบัว หลวงตาบัวก็ไปสอนเราในป่าในเขาในฝันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 เราก็ไม่คิดที่จะออกมาเทศนะ เพราะไม่ใช่นิสัยเรานะ ถามที่ถามปู่ย่าตาทวดถามวงศาคณาญาตินิสัยหลวงปู่ทั้งวันก็ไม่พูดนะ ก็ยิ้มยิ้มแค่นั้นแหละจะเรียกว่าพี่ยิ้มพี่ยิ้ม พูดเบาๆพูดนิ่มๆไม่มีคำว่าดูด่าว่ากล่าวใครพูดก็คือด้วยเหตุด้วยผลแต่ไม่กลัวใครนะ นั่นเอาเหตุผลวัดกันนะ ตอนนี้มันถูกบีบ ดีกับว่าไม่ดีถูกกับว่าไม่ถูก มันถูกใจเขาเขาไม่ได้เอาธรรมวินัยเป็นตัวถูก มันดีดีที่ความคิดของเขาไม่ได้ดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าสร้างพญานาคใหญ่เอาไปกราบไหว้เป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐนั่นดีตามความคิดของเขาที่เป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจี เห็นไหมล่ะ นี่ข้าพเจ้าสร้าง อะไรล่ะนางกวักขึ้นลักยมขึ้นกุมารทองขึ้นไว้กราบไว้ไหว้ เลิศประเสริฐจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีดีตามความคิดตัวเอง นั่นดีตามจิตที่มันเป็นอัปรีคิดว่าตัวเองเป็นคนดีคิดว่าตัวเองเป็นพระดีงั้นเหรอ ทั้งที่เป็นผู้ที่ทำลายศาสนายังไม่รู้อยู่นั่นจานเบียร์เขาชนนี่เราจะไม่ช่วยเขาเหรอเราจะไม่เอาใจช่วยเขาเหรอ นั่นแต่ว่าพระมันพูดไม่ได้เรื่องของเรื่องมัน เขาสู้ทุกศาสนาเลยเขานั่น ยากมากนี่ ต้องเป็นผู้ที่สร้างบารมีมามาก เราไม่อยากให้จานเบียร์บวช เราอยากให้จานเบียร์สู้อย่างนี้ มรรคผลปณิพานถ้าต้องการไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ความเคารพพระพุทธเจ้าเกิดปั๊บกิเลสก็ถูกเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆเน้นหนักสู้ดูอย่างนั้น นั่นความเป็นจริงมันเกิดเป็นเกิดงั้น ก็เหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้นั่นเคารพพระพุทธเจ้านั่นแหละ ไม่คิดที่จะกราบพระรูปใดในโลกมนุษย์ ความรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชาเพราะถือว่าพระไม่บริสุทธิ์ ถ้าจะกราบก็กราบหลวงตาบัวเพียงรูปเดียวเท่านั้น เราคิดของเราอย่างนี้ นอกนั้นเราไม่เห็นว่าใครจะบริสุทธิ์ ยกหลวงปู่ล่านะเพราะเราไปกราบหลวงปู่ล่านี้เราแน่ใจตายใจเราพูดถึงกันเทศกันนี้ไง นั่นเราเป็นอย่างนั้น เราจักไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพพาน ขนาดไหนระดับไหนหลวงปู่นั่น สมัยนั้น ถ้าจะบอกว่าการที่ทางโลกก็ยังไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ ปี41นี้ปี41นี้ ไม่เห็นว่าที่ใครจะยุ่งเหยิงกับโทรศัพท์โทรศัพท์เท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ พวกพระพวกอะไรเรานี่ก็ยังไงเราก็ไม่ทราบนะพอเรานี่ก็เราก็เข้าปุ๊บปั๊บเราก็เข้าป่าเลยเราก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้น แต่ทางโลกก็ยังไม่ได้มีบอกว่าโทรศัพท์โทรศัพท์เกิดอะไรมากมายนะที่พูดให้ฟังนี่ เพราะที่บ้านก็ไม่เห็นว่ามีโทรศัพท์โทรศัพท์เป็นกี่อันนี้ นั่นแต่มากก็เริ่มไปโทรที่จุดเดียวที่มีตลาดร้านค้า ที่เราก็มาโทรแล้วก็มาโทรที่อำเภอแค่นั้นแหละโทรหาพี่อยู่ที่กรุงเทพก็แค่นั้นเราก็มันไม่ได้มีอะไรที่ว่าเกิดนี่ อย่างนั้นการประพฤติปฏิบัติจริงตรงต่อมรรคผลได้อย่างรวดเร็วเราก็ถูกสอนมาอย่างนี้เพราะเราไปกราบหลวงปู่ลากเขมพระโตพุทธเจ้าตลอดตลอดตลอดนี่พอประเสริฐเจนร่วมจิตกับแม่เทิมเจนร่วมจิตพาไปนั่นแหละอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ทางโลกที่นำพาเราเข้าสู่ทางธรรมไม่เคยลืม เมื่อเราเห็นพระเลอะเทอะเราจึงขยักขยงที่สุด เราจึงไม่คิดที่จะแสดงอาบัติกับพระในโลกมนุษย์เราถือว่าไม่บริสุทธิ์เป็นผู้ทำลายศาสนาเป็นผู้ทำลายพ่อเราคือพระพุทธเจ้า นิสัยหลวงปู่นะอย่าลืมนะเป็นนิสัยที่จริงจังอาถรรพ์ กล้าชนในสิ่งที่ถูกที่ต้อง ไม่กลัวทำไม ไอ้พวกพระเลๆซ้ำๆจับเงินจับทองไม่เห็นว่ามันกลัว กินข้าวทุกเวลาไม่เห็นว่ามันกลัว เล่นบั้งไฟก็ไม่เห็นว่ามันกลัว เทศเลเทศเสียงก็ไม่เห็นว่ามันกลัว ออกเฟซออกลิงออกไลน์จีบสาวก็ไม่เห็นว่ามันกลัว ไอ้พวกเรานี่ทำดีจะกลัวอะไรอะ ถ้าเรากลัวก็แสดงว่าเรากลัวพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย ในเพศของผ้าเหลืองที่เป็นมหาโจรปล้นศาสนา